คลิปนี้นะครับผมอยากถือโอกาสพาทุกคนมาดูการใช้งานจริงนะครับสำหรับเครื่องมือช่างไร้สาย2ตัวที่จะช่วยเราเนี่ยในการตัดแต่งกิ่งต้นไม้นะครับที่สูงๆนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยแล้วก็ลมพัดเป็นประจำเลยก็เคยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งนะครับมีรถเนี่ยมาจอดอยู่บริเวณตรงบ้านผมเนี่ยแล้วกิ่งไม้กิ่งต้นคูนเนี่ยมันหักลงมาโดนนะครับจนต้องแบบเอารถไปซ่อมเรียกประกันอะไรแบบนี้เลยนะครับผมก็เลยคิดว่าจะถือโอกาสนี้เนี่ยมาตัดต้นไม้นะครับโดยใช้2อุปกรณ์หรือว่า2เครื่องมือเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับเผื่อจะได้เป็นแนวทางสำหรับใครที่อยากจะซื้อติดบ้านไว้นะครับใครมีต้นไม้ที่บ้านเยอะๆเป็นบ้านสวนแบบนี้นะครับ2เครื่องมือนี้เนี่ยจะช่วยในการตัดแต่งกิ่งต้นไม้ภายในบ้านของเราเนี่ยได้อย่างดีมากๆเลยนะครับ มาดูตัวแรกนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องตัดแต่งกิ่งไม้นะครับ แบบ เลื่อยโซ่นะครับตัวนี้จะเป็นขนาด6นิ้วซึ่งจะช่วยในการตัดแต่งกิ่งไม้นะครับที่ขนาดไม่ใหญ่ ได้อย่างดีมากๆเลยนะครับอย่างของผมเนี่ยในกรณีที่ผมขึ้นไปบนต้นไม้สูงนะครับเพื่อไปตัดแต่งกิ่งย่อยที่มันแตกขึ้นไปสูงๆเนี่ยลงมาก่อนนะครับผมก็ใช้เป็นเลื่อยโซ่มินินะครับของ Total ตัวนี้นะครับในการตัดแต่ง ตัดมันลงมาเนี่ยได้อย่างง่ายเลยนะครับจะเห็นว่าสามารถตัดลงได้แบบสบายเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องเอาเครื่องมือตัวใหญ่ๆหรือว่าใช้มีดใช้ขวานอะไรขึ้นไปฟันนะครับมันก็ช่วยทุ่นแรงของเราเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับความคมของเลื่อยแล้วก็แบตเตอรี่ที่ใช้เนี่ยคือเพียงพอเลยครับในการตัดแต่งกิ่งไม้ลักษณะแบบนี้ แล้วก็ในกรณีที่เรานะครับกลัวว่ากิ่งไม้เนี่ยมันจะตกลงไปทับของที่อยู่ด้านล่างนะครับหรือว่าไปโดนพวกต้นไม้ที่เราปลูกไว้ด้านล่างเนี่ยเราสามารถใช้วิธีการนะครับโดยการมัดเชือกเพื่อรั้งนะครับแล้วให้คนเนี่ยดึงเชือกอยู่ข้างล่างนะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะตัดกิ่งไม้นะครับแล้วก็ค่อยๆเอากิ่งไม้ที่เราตัด เนี่ยหย่อนลงไปนะครับช้าๆก็ได้นะเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวกิ่งไม้เนี่ยมันตกลงไปโดนของด้านล่างนะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีการที่ผมอยากจะมาแนะนำนะครับหาซื้อเชือกมานะสัก1เส้นนะครับ นี่ครับแล้วก็ค่อยๆรั้งมันลงไปแบบนี้นะครับ จริงๆเลื่อยโซ่มินิแบบไร้สายเนี่ยก็มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะครับดังนั้นเนี่ยเราขึ้นอยู่กับเราว่าเราใช้ไร้สายของอะไรอยู่นะดังนั้นเราก็ควรซื้อเลื่อยโซ่มินิของค่ายนั้นนะเพราะว่ามันจะสามารถใช้แบตเตอรี่ร่วมกันได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ตัวแรกนะที่ผมแนะนำเลยว่าถ้าใครมีเป็นสวนนะครับหรือมีต้นไม้ที่บ้านเยอะๆต้องมีการตัดแต่งกิ่งบ่อยๆเนี่ยผมแนะนำว่าเป็นตัวนี้ที่จะช่วยในการตัดแต่งกิ่ง ไม้ลักษณะแบบนี้เนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัดด้านบนหรือว่าพอตัดกิ่งไม้ลงไปแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเอาเลื่อยตัวนี้เนี่ยในการตัดทอนกิ่งให้มันสั้นลงเล็กลงนะครับเพื่อเอาไปทิ้งหรือว่าเอาไปเผาถ่านอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมานะครับเมื่อผมตัดแต่งกิ่งด้านบนจนออกหมดแล้วนะครับทีนี้มันก็จะเหลือแค่เป็นลำต้นสูงขึ้นไปแบบนี้แล้วนะครับแต่สิ่งที่ผมต้องการจะทำก็คือผมต้องการลดความสูงของต้นไม้ต้นนี้นะครับเพื่อให้กิ่งเนี่ยมันแตกอยู่ต่ำๆนะครับแล้วในอนาคตเนี่ยผมจะได้ตัดแต่งกิ่งได้ง่ายนะครับอาจจะใช้เป็นอุปกรณ์เป็นเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงเนี่ยก็สามารถที่จะเอื้อมนะครับขึ้นบันไดตัดได้อะไรแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าระยะที่ผมต้องการตัดเนี่ยเป็นระยะที่ อยู่ประมาณเกือบกึ่งกลางของความสูงที่เหลือเลยนะครับผมต้องการให้ส่วนที่ผมตัดเนี่ยมันตกมาบริเวณตรงช่องตรงนี้พอดีนะครับวิธีการผมก็เลยจะใช้เป็นตัว เลื่อยโซ่แบบแบตเตอรี่นะครับเป็นขนาด10นิ้วของ Dewalt ตัวนี้เลยนะครับซึ่งตัวนี้ผมก็เคยใช้ในการโค่นต้นไม้มาแล้วด้วยนะครับ วิธีการเริ่มต้นนะครับผมจะขึ้นไปมัดเชือกก่อนนะครับเพื่อใช้เชือกเนี่ยเป็นการรั้งนะครับให้ดึงมาณตำแหน่งที่เราต้องการนะครับจากนั้นเนี่ยผมก็จะใช้เป็นเลื่อยโซ่นะครับขึ้นไปตัด ฝั่งที่เราต้องการจะให้มันเอียงไปนะครับหรือว่าล้มไป นะผมก็จะใช้เป็นเลื่อยโซ่เนี่ยครับไล่ตัดเข้าไปนะให้มันเป็นลักษณะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมเข้าไปนะครับเพื่อตรงนี้จะให้มันมีช่องว่าง สำหรับในการดึงตัวท่อนไม้เนี่ยให้มันเอนไปณ ช่องว่างที่เราต้องการให้มันลงไปนะครับ วิธีการตรงนี้ผมว่าทุกคนน่าจะพอนึกภาพได้ออกอยู่แล้วนะครับ นี่ครับจะเห็นว่าตรงนี้ผมทำให้มันมีช่องว่างแล้วนะแต่ต้องบอกว่าจริงๆผมก็ใช้ขวาน ช่วยด้วยนะครับเพราะว่าตำแหน่งการตัดมันลำบากนะครับก็เลยใช้ขวานในการฟันช่วยด้วย ถัดมานะครับเมื่อเราได้ความลึกฝั่งที่เราต้องการให้มันล้มไปแล้วเนี่ยผมก็มาตัด ส่วนที่ทางด้านหลังนะครับที่ตรงข้ามกันเลยนะครับแล้วก็ให้รอยตัดเนี่ยมันตรงกันนะครับ ซึ่งวิธีการนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมทิศทางของ ต้นไม้ที่เราต้องการตัดเนี่ยลงไปในทิศทางที่เราต้องการได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการที่ผมใช้นะเผื่อจะได้เป็นแนวทางสำหรับใครที่อยากตัดต้นไม้ด้วยตัวเองนะครับ จากนั้นเราก็ดึงเลยนะครับ ออกแรงดึงก็จะตกลงมาณตำแหน่งที่เราต้องการแบบนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้มี การรีวิวหรือว่ามีการให้ความรู้อะไรมากมายนะเป็นการพามาดูการใช้งานจริงสำหรับเครื่องมือช่างไร้สาย2ตัวนะครับที่ผมได้ใช้ในการจัดการกับต้นไม้ของผมนะครับเพื่อว่าใครกำลังลังเลอยู่ว่าอยากจะซื้อเครื่องมือช่างลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะสามารถใช้งานกับบ้านเราได้หรือเปล่านะผมก็เลยเอามาใช้งานลักษณะแบบนี้ให้ดูนะครับซึ่งจะเห็นว่าการทำงานเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำงานได้นะครับโดยการใช้เครื่องมือตามที่ผมได้บอกไป2ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดกิ่งไม้นะครับต่างๆนะครับพวกนี้ผมก็ใช้เป็นเลื่อยโซ่มินินะครับในการตัด จะเห็นว่าสามารถตัดได้อย่างสบายเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์อย่างเช่นมีดหรือว่าขวานเลยนะครับทำให้เป็นการทุ่นกำลังแล้วก็ ช่วยลดระยะเวลาในการทำงานของเราไปได้ด้วยนะครับก็เป็น2อุปกรณ์ แบบนี้นะครับก็ลองเลือกใช้งานดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปดูใน description หรือว่าใต้คอมเมนต์ที่ผมจะแนบข้อมูลไว้ให้ได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ